เรียนคณะกรรมการการประเมินนักเรียนเพื่อรับรางวัลนักเรียนพระราชทาน ดิฉันนางสาวอาริยาใจกล้า นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนในโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนนครพนมวิทยาคม ผู้เข้ารับการประเมิน อายุ 17 ปี เกิดเมื่อวันที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2547 ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนนครพนมวิทยาคม สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนนครพนมวิทยาคม มีผลการเรียนเฉลี่ย 3.93 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2562 มีผลการเรียนเฉลี่ย 3.79 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2562 มีผลการเรียนเฉลี่ย 4.00 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 มีผลการเรียนเฉลี่ย 4.00 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 มีผลการเรียนเฉลี่ย 4.00 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 มีผลการเรียนเฉลี่ย 4.00 ดิฉันมีผลการเรียนเฉลี่ย 3.95 ค่ะ ได้รับรางวัลผู้เป็นแบบอย่างด้านความตั้งใจเรียนจากโรงเรียนเป็นประจำทุกปี ทักษะด้านการจัดการและการทำงาน ดิฉันได้เรียนรู้ทักษะการทำงาน ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าชั้นเรียนม 6/2 ช่วยเหลืองานของคุณครูที่ปรึกษาในการจัดทำกิจกรรมโฮมรูม นำเพื่อนๆในห้องร่วมทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ปฏิบัติหน้าที่เป็นคณะกรรมการสภานักเรียนที่ได้รับการเลือกตั้งจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ตามระบบประชาธิปไตยในโรงเรียน เป็นวิทยากรพี่เลี้ยงในกิจกรรมค่ายแกนนำสภานักเรียนและทักษะชีวิต To be Number One ประจำปี 2564 โครงการขับเคลื่อนการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในสถานศึกษา บูรณาการภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และกิจกรรม To be Number One ประจำปี 2564 โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม ได้เป็นคณะกรรมการการดำเนินงานกิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมเสียงตามสาย กิจกรรมปัจฉิมนิเทศ กิจกรรมส่งเสริมการต่อต้านยาเสพติด เป็นประธานชุมนุมต้นกล้าความดี NPW ซึ่งเป็นคณะทำงานในการเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมหน้าบ้านน่าอยู่ของทางจังหวัด การรณรงค์การแก้ไขปัญหายาเสพติด และเป็นวิทยากรในกิจกรรมพี่เลี้ยงในค่ายต้นกล้าความดี NPW ปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกรของทางโรงเรียนและทางจังหวัด เป็นพิธีกรในการต้อนรับท่านหม่อมหลวงปนัดดา ดิศกุล ในโอกาสที่ท่านมาตรวจเยี่ยมโรงเรียน ได้มีโอกาสต้อนรับท่านสันติรัตน์ ชัยโย รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครพนม ในการประเมินระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน เป็นพิธีกรในการต้อนรับท่านเอกลักษณ์บุญท้าว รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครพนม ในพิธีเปิดงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ส่วนภูมิภาค โรงเรียนนครพนมวิทยาคม ร่วมกับมหาวิทยาลัยนครพนม และเป็นพิธีกรในการประเมินรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการประเมินต่างๆของผู้เรียน ได้รับรางวัลต้นแบบสภานักเรียนระดับประเทศ ประจำปี 2564 ซึ่งจากการที่ดิฉันได้รับการฝึกฝนทักษะกระบวนการการคิด Mindset เชิงบวก ทักษะชีวิต สามารถที่จะบริหารจัดการตนเอง ส่งผลให้ได้รับรางวัลแบบอย่างด้านความตั้งใจเรียน ควบคู่กับผลงานกิจกรรมและวิชาการต่างๆ ทั้งในระดับนานาชาติ ระดับชาติ ตลอดจนระดับจังหวัด ดิฉันได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มาใช้ในการดำเนินชีวิต มีจิตอาสาที่จะช่วยเหลือกิจกรรมของทางโรงเรียน เป็นพิธีกร จัดเตรียมงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ด้วยความเต็มใจ ทุ่มเท และเสียสละ พร้อมที่จะแบ่งปันความรู้ โดยเพื่อนช่วยเพื่อนในเนื้อหาการเรียน ส่งผลให้ได้รับคัดเลือกเป็นเยาวชนดีเด่นแห่งชาติในสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ ประจำปี 2564 โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม เข้าร่วมกิจกรรมประเพณีไหลเรือไฟ การรำหางนกยูง ร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ได้รับวุฒิบัตรสอบไล่ระดับธรรมศึกษาชั้นโท มัธยมศึกษา โดยพระราชูปถัมภ์ โดยสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก สามารถเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย พร้อมทั้งรู้เท่าทันสื่อดิจิทัล ต่อต้านการบูลลี่ ได้รับเกียรติบัตรเป็นจิตอาสาดำเนินงานและบริจาคเงินในโครงการเด็กแคมป์จิตอาสาพัฒนาสังคม ครั้งที่ 2 จัดหาเงินทุนสำหรับสนับสนุนการดำเนินงานมูลนิธิเด็ก โรงเรียนหมู่บ้านเด็กกาญจนบุรี โดยเด็กแคมป์เอดูเคชั่น จากการฝึกฝนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทำให้ดิฉันมีความเป็นผู้นำ พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง จากการเป็นหัวหน้าชั้นเรียน คณะกรรมการสภานักเรียน พิธีกรโรงเรียน ส่งผลให้มีโอกาสร่วมงาน ทำงานร่วมพัฒนาโรงเรียนเป็นตัวแทนในการนำเสนอผลงานของโรงเรียน จนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย สภานักเรียนต้นแบบระดับประเทศ รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่น ด้วยการส่งเสริมพัฒนาทักษะการเรียนรู้จากคณะผู้บริหารคณะครูทุกท่าน ทำให้ดิฉันมีการพัฒนาศักยภาพของตนเอง ตามความถนัดและความสนใจ ส่งผลให้ดิฉันได้พัฒนาความสามารถในการคิดขั้นสูง ทักษะการแก้ไขปัญหา โดยดิฉันมีความถนัดและความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ มีภาวะความเป็นผู้นำสูง มีทักษะในการทำงานเป็นทีม สามารถที่จะพัฒนาตนเองจนมีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงในการประชุมวิชาการระดับนานาชาติ ด้านวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมสำหรับนักเรียนครั้งที่ 2 และการประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีสำหรับนักเรียนทุนพสวท ระดับมัธยมศึกษาครั้งที่ 36 โดยคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จากโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่องพลาสติกกายภาพจากแบคทีเรียสโคบี การนำเสนอเป็นภาษาอังกฤษ สามารถนำผลงานมาสร้างสรรค์เป็นพลาสติกกายภาพจากแบคทีเรีย ที่สามารถแก้ไขปัญหาขยะพลาสติกที่ย่อยสลายได้ยาก และเป็นการเผยแพร่ผลงานในระดับนานาชาติ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองในการแข่งขันฟิสิกส์สัประยุทธ์ครั้งที่ 9 ประจำปี 2564 ของห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม เป็นการแก้โจทย์ปัญหาเชิงการทำงานวิจัย มีการแข่งขันวิพากษ์เหมือนกับการโต้วาที ซึ่งเป็นการชิงไหวพริบการแก้ไขปัญหาจากการทำงานเป็นทีม ทีมนำเสนอ ทีมวิพากษ์ และทีมซักค้าน ซึ่งแข่งขันเป็นรอบๆ และต้องอาศัยการทำงานที่เป็นทีม คณะกรรมการตัดสินเป็นคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ถือเป็นการเผยแพร่ผลงานในระดับชาติ ได้รับรางวัลสภานักเรียนต้นแบบระดับประเทศ จากโครงการพิชิตโควิดด้วยจิตอาสา ตามกระบวนการประชาธิปไตย ซึ่งดิฉันเป็นดีเจจัดรายการคลื่นสายวัยทีน ในการรณรงค์การป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ของคลื่นวิทยุสสวท ได้มีโอกาสเข้าร่วมสัมภาษณ์รายการทางสื่อดิจิทัลวุฒิสภา เพื่อเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา เป็นการส่งเสริมระบอบประชาธิปไตยในโรงเรียน และส่งเสริมศักยภาพความเป็นผู้นำ เป็นผลงานระดับชาติ และยังได้รับรางวัลเหรียญทองในกิจกรรมการประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นม.4 และม.5 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ณ จังหวัดศรีสะเกษ โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ได้เข้าร่วมการทดสอบวัดแววโอลิมปิกวิชาการ How Academic Olympics You Are ได้รับผลทดสอบในระดับเหรียญทองแดง งานสามทศวรรษน้ำพระทัยสมเด็จเจ้าฟ้าสู่โอลิมปิกวิชาการ โดยมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการ และพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษา ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สุดท้ายนี้ดิฉันต้องขอขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ บุคคลในครอบครัวที่ให้การสนับสนุน ตลอดจนการอบรม สั่งสอนเลี้ยงดู ให้ความรักความอบอุ่น และคอยให้กำลังใจ ตลอดจนเพื่อนๆทุกคนที่ได้มีส่วนช่วยในการดำเนินงานต่างๆ ให้สำเร็จ ขอขอบคุณคณะผู้บริหาร คณะครูทุกท่านที่ให้การอบรมบ่มเพาะถ่ายทอดความรู้ ด้วยความรักความเมตตา ให้โอกาสดิฉันในการฝึกฝนและพัฒนาตนเองมาโดยตลอด และในวันนี้ได้มีโอกาสเข้ารับการประเมินนักเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ถือเป็นเกียรติอันสูงสุดของดิฉัน ดิฉันรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างผลงาน และสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน และภาคภูมิใจในความเป็นลูกศิษย์เลือดเทาแดง และจะพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องต่อไป ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ